Gracey Squishy Tag สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมากับ Gracie ผู้น่ารักของทุกๆคน นี่เราจะมาทำอย่างที่บอกไป Squishy Tag ท้ามาโดย Channel หนึ่งชื่อว่า Noey_love นะคะ ก็ขอบคุณที่ท้ามา ชื่อเราด้วย I'm like เตอร์คือที่เราห่างหายไปนานนี้ก็คือเราไปเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวบ้านญาตินี่แหละ Good Squishy Tag นี้นะคะมี 9 ข้อนะคะ จริงๆ มันจะต้องมี 10 ข้อเนาะแต่ว่า คือเขาเขียนเลขมาผิดเขาเขียนแบบเลข 5 แล้วก็เลข 7 เลยเกสซี่ก็เลย งงแพรบเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลย เย่ข้อแรก อยากพูดอังกฤษหนึ่งประโยคที่เกี่ยวกับ squishy ใช่ I love squishy ประโยคง่ายมาก ที่สอง squishy ที่หน้าตาเหมือนเรามากที่สุดอะไรประมาณนั้น เนื่องจากเกสซี่เป็นผู้หญิงที่น่ารักมากที่สุดในโลกใบนี้ Really เกสซี่ก็เลยเลือกมาเป็นตัวนี้นะคะ Panda Bun โบชมพูนะคะ นุ่ม slow เห็นไหม ข้อที่3 squishy ที่ชอบกินเป็นแบบขนมปังนะคะ เริ่มมาเป็นตัวนี้นะคะ คือแบบมันดูหวานมากหวานแหวว ของแซมมี่นะคะ ที่เราเลือกมาคือมันแบบ dark chocolate กับสตรอเบอรี่มันแบบว่า อร่อยอะแก อาจจะแบบว่า เคยกินไม่กี่ครั้ง แต่ว่าก็น่ากินนะแก <laughs> มันก็ทำจากแป้งก็ขนมปังคล้ายๆกัน โกอีกแหละแก๊สข้อต่อไป ข้อที่4 squishy ที่มีสีที่ชอบอยู่ในนั้น มันข้อเป็น เราเป็นคนชอบสีมิ้นท์หรือว่าสีพาสเทลนะคะ สีแบบว่าอ่อนๆแบบ นี่นะคะเราก็เลยเลือกมาเป็นตัว melon bun นะคะ เพราะว่าแบบว่าสีเขียวมันอ่อนๆเนาะมันดูอ่อนๆ บีบไม่ค่อยได้เลย นี่นะ ข้อที่5นะคะ สกูชี่ที่มีสีแดง ขาว ส้ม แล้วก็สีขนมปัง เยอะเหลือเกิน คือว่าเราอาจจะมีสีไม่ครบ แต่ว่าก็พอมีอะแก เริ่มมาเป็นตัวนี้นะคะ ชิบูย่าโทสของชาวานะคะ นี่นะ สีแดงตรงสตรอเบอรี่นะคะ ขาวตรงวิปครีม ส้มนิดนึงอะแบบว่าตรงเนี้ยนิดนึงอะแก แล้วก็สีขนมปังขนมปังทั้งตัวนะคะน่ะสโลตาย ข้อที่6นะคะ สกูชี่ที่เอาไปโรงเรียนบ่อยๆ ซี่มีค่อยเอาสกูชี่ไปโรงเรียนนะคะ แต่ว่าคือที่เอาไปบ่อยที่สุดนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะ แฮมเบอร์เกอร์สุดน่ารักของเรา อยู่มาเป็นพันปีแล้วเนี่ย <laughs> 7ค่ะสกุชชี่ที่เหมือนสีประจำโรงเรียน สีประจำโรงเรียนเหรอ สีประจำโรงเรียน น่าจะสีน้ำเงินนะ น่าจะ เอซี่ไม่มีสกุชชี่สีน้ำเงิน แต่ว่าแพ็กเกจตัวหนึ่งก็เป็นสีน้ำเงินนะจ๊ะ อ้าฮ่าโกงอีกแล้วอีเกต เป็นว่าข้อต่อไปดีกว่า ผมโยงแปดเหลือข้อที่8สกุชชี่ที่ slow ที่สุดใน3โลก ว้าว แล้วก็ต้องตัวนี้ น่า slow ตาย slow ตาย slow ตาย แบบว่า สุดท้ายนะคะ ข้อที่9สกุชชี่ที่เหมือนเราตอน วิชาที่ไม่ชอบ อย่างแน่นอนจะต้องเป็นวิชา math หรือว่าคณิตศาสตร์นั่นเอง เราเชื่อว่าทุกคนจะต้องเป็นสำหรับคนที่แบบว่าเบื่อ you know ก็เลยต้องเลือกเป็นกูเดฮามะนะคะ เกือบจะนอนแล้วอะแบบว่า ถ้ามีหมอนแล้วก็นอนไปแล้วแหละ นี่นะเป็นกูเดทามะนะคะ ก็หมดไปแล้วกับ 9 ข้อนี้ ก็ถ้าใครชอบนะคะ ฝากกดไลค์ฝากกด subscribe นะคะ เป้าหมายของเรา เป้าหมายอีกแล้วเหรอเพื่อนๆทำให้เกสซี่ภูมิใจน้ำตาไหลน้ำตาเล็ดไปแล้ว <laughs> ดีใจอ่ะไอคลิปนั้นเนี่ยคลิปนี้แหละคลิปนี้ถึง 40 ไลค์นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆล่วงหน้า เพราะว่าเรารู้ว่าน่าจะถึง วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย